ช่วงรักเลือกได้
ออกแบบโครงสร้างเว็บใช่ไหมคะ แล้วก็การสร้าง layout ของเว็บไซต์ใช่ไหม
สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสุวรรณภูมิบริหารธุรกิจนั้น เรียกได้ว่ามุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานด้านเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ โดยผู้เรียนสามารถพัฒนาองค์ความรู้ต่อยอดไปเป็นนักเทคโนโลยีที่ดีในอนาคตได้นะครับ เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ สาม กล่อง เหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊ก รายการนี้
สวัสดีครับน้องๆครับ
กูรูรักที่จะมาเติมเต็มทุกเรื่องรักให้กับน้องๆนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณหมอพันธ์ศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
โจทย์ของเราในวันนี้หนีไม่พ้นเรื่องของความรักนะคะ รักคนแบบไหนที่เราจะสุขใจที่สุด
ระหว่างรักคนที่เขารักเรากับรักคนที่เรารักเขา
สเปคหนุ่มของน้องนุ่นเป็นยังไง
ขาวแล้วก็ตี๋ค่ะ
เป็นแบบชอบขาวๆตี๋ๆนะคะ
มีแฟนยังคะมีแฟนยังคะ
มีแล้วค่ะ
มีแล้ว
เรตติ้งรายการกูตกเลยดูซิ พี่นุ่นแฟนที่คบอยู่เนี่ยคบกันมานานหรือยัง
ปีกว่า
ปีกว่าๆแล้วถามได้ไหมว่าคนนี้เนี่ยตอนที่พี่นุ่นเลือกคบกับเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่ เรา รู้สึกรักเขาหรือว่าเขาเป็นคนรู้สึกรักเรา
น่าจะเขารักเราก่อน
อ๋อ
คือว่าเขามาจีบเราก่อนงี้ปะ ใครจีบใครก่อน
คือ เขาค่ะเขาจีบ
เขาจีบเรา
เขาเข้ามา
เรา
ก่อน
ก่อนที่จะคบกันคือเราก็ยังไม่ได้พัฒนาความรู้สึกอะไรเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เห็นเขาอยู่ในสายตาหรือก็
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นเลย
ค่ะ
เขาเป็นใครเขาเป็นใครเขาอยู่ในห้องนี้ไหม
อยู่ค่ะ
ไหนยกมือดิยกมือดิ เอ้ย
เท้าความพี่ตีมีร้าน
อ่า
นุ่นก็มาบ่อยก็คือไปที่ร้านของพี่ตีเขาแต่ก็ไม่ได้สังเกต เห็นมาแล้วก็รู้สึกชอบถูกไหม
ครับ
ปิงตั้งแต่แรกพบเลยป่ะแบบเห็นผู้หญิงคนนี้โอ้ยใช่เลยไหม
ครับ
อ๋อแล้วจีบยังไงจีบยังไง
อ๋อชอบเลย
ไหนลองมาเล่นละครพี่ด้วยพี่อยากรู้ว่าจำลองเหตุการณ์จำลองเหตุการณ์หน่อยสมมติว่าตอนนี้เนี่ยนุ่นกำลังนั่งรอเพื่อนอยู่
Action
มีแฟนยังอ่ะ
เฮ้ย โอ้พี่ตีเข้างี้เลยเหรอ
เอา
โอ้เราเข้าตรงๆงี้เลยเหรอ
เอาจริงๆแล้วผมทักเฟซไป
อ๋อทักเฟซมา
อ๋อ
ว่าเหงา
ทักไปว่าเหงา
เราก็คือเรานำเสนอความเหงาของตัวเองให้เขาเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตอนนั้นนุ่นยังไงคะเรารู้สึกยังไงบ้างหรือว่าเปิดใจคุย
ตอนนั้น ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะแค่เขาบอกว่าเหงาก็แบบเหมือนคุยเป็นเพื่อนเขาเพราะว่าเห็นเขาแบบเพิ่งอกหักมาด้วย
อ๋อคืน ใช้ ใช้เหลี่ยมใช้เหลี่ยมน่าสงสาร
ใช่ใช่
เหงาช่วยคุยเป็นเพื่อนฉันหน่อย
ใช่
อ๋อแล้วมาหลงเสน่ห์พี่ตีเขาได้ยังไง
เขา ดูแบบว่าเข้าใจค่ะ
เขาเข้าใจเรา
ใช่ก็เวลาคุยกันแล้วรู้สึกสบายใจ
โอ้ อ๋ออ่างั้นให้คู่รักฟันธงหน่อยว่าแต่ละคนอาจจะมีมุมที่แตกต่างอ่าน้องนุ่นฟันธงให้พี่ก่อน
อืม ค่ะรักคนแบบไหนสุขใจที่สุดคะ
คนที่เรารักเขาค่ะ
คนที่เรารักเขา
อ่าแล้วเราครับรักคนแบบไหนสุขใจที่สุดครับ
เรารักเขาครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
โอ้ไหว้สวยด้วย
สวัสดีค่ะชื่อเล่นชื่อเปเป้ค่ะ
ชื่อเล่น เปเป้
เปเป้ เปเป้มีแฟนหรือยังคะ
ไม่มีค่ะ
ชอบสเปคเปเป้เป็นยังไงช่วยบอกกับทางบ้านหน่อยได้ไหมคะ
ก็แบบ ขี้แกล้งอะไรแบบนี้
อ๋อชอบผู้ชายขี้แกล้งซุกซน บอกไม้บอกมือทางบ้านหน่อยได้ไหม ส่งจูบหน่อยส่งจูบส่งจูบ
เอ้ย เอ้ย
เคยแบบ หลงรักใครมาก่อนไหมคะ ปลื้มใช้คำว่าปลื้ม
ก็มีบ้างอะค่ะ
อ๋อความรักนี่มันทำให้เรารู้สึกไงเวลาเรามาโรงเรียนเงี้ยเปเป้
ก็รู้สึกดีกับคนหนึ่งอะค่ะ
ทุกวันนี้ยังรู้สึกงั้นอยู่ไหมคะ
ก็ก็ดีอะค่ะ
โอเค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 แล้วระหว่างคนที่เรารักเขากับคนที่เขามารักเราเปเป้ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
รักคนที่เรารักเขาอะค่ะ
เคย หลงรักใครมากๆแล้วเสียใจไหมที่เขาไม่รักเรา
ก็มีบ้างอะค่ะ
หรอแล้วทำใจยังไงเปเป้
ก็เดินหน้าต่อไปค่ะ ไม่สนใจข้างหลัง
ฟันธงให้พี่หน่อยมา
รักแบบไหนที่เรารู้สึกว่าเราสุขใจสุดๆคะระหว่างรักคนที่เขารักเราหรือคนที่เรารักเขาคะ
รักคนที่เรารักเขาค่ะ
เอาประมือขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox Facebook รายการนี้
มาฟังเสียงน้องๆโหวตกันหน่อยค่ะว่า คิดว่ารักคนแบบไหนแล้วน้องๆรู้สึกมีความสุขที่สุดนะคะ
รักคนแบบไหน สุขใจสุดๆ เสียงส่วนใหญ่ถึง หกสิบหกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าต้องรักคนที่เรารักเขาจึงจะสุขสุดๆ ส่วนอีก สามสิบสามจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ฝันธงว่ารักคนที่เขารักเราสุขกว่าแน่นอน Love Tutor ให้แง่คิดเรื่องนี้ยังไงดีครับ
ผมขออธิบายที่น้องๆเขาเรียกอะไรเฉลยโจทย์สักนิดหนึ่งครับว่า เวลาที่เรารักใครสักคนหนึ่งก็คือเรามีความรู้สึกที่ดีๆต่อคนคนนั้นตัวเราก็ต้องมีความสุขใช่ไหมครับเพราะเราคิดว่าเรากำลังจะมอบสิ่งที่ดีให้เขาใช่ไหมครับ นั่นคือหลักการ คนดีก็คือคนที่คิดถึงประโยชน์คนอื่นมากกว่าตัวเองถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นในความรักถ้าเป็นความรักที่จริงใจเนี่ยเราจะต้องให้ความรักคนอื่นไปโดยไม่หวังอะไรตอบแทนใช่ไหมโลก จริงเหรอความรักบางครั้งต้องมีต่างตอบแทนเมื่อให้ไปมันก็อยากได้คืนเหมือนกันในใจลึกๆแล้วถ้าเราจะรักเนี่ยแค่คิดรักก็มีความสุข แค่เรากำลังจะทำอะไรให้คนที่เรารักโดยเขาไม่รู้เนี่ยเนาะเราแอบแอบไปวางไว้มั่งอะไรมั่งแล้วมาดูว่าเขาได้ก็โอเคแล้วมีความสุขเพราะฉะนั้นเรื่องนั้นก็ถูกต้องถูกต้อง แต่ว่าเราก็ควรจะรักเขาคืนไหม ครับนะครับเพราะว่า ถ้าเรามัวแตลอความรักจากคนอื่นมาให้เราแล้วเราไม่ได้เลยเราจะทุกข์ไหม ทุกข์นะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปก่อนตอนแรกว่าการที่เราคิดรักใครก็คือเราเมตตาอยากให้คนที่รักมีความสุขตัวเราจะมีความสุขก่อนถูกต้องไหมครับ โอ้ยแต่มันแปลก หลังจากนั้นมันแปลกอีตอนใหม่ๆก็รักเขาเถอะเขาไม่รักก็ไม่เป็นไรหรอกขอรักเขาไปเรื่อยๆรักเขาไปเรื่อยๆพอผ่านไปสักระยะว่าทำไมไม่รักสักทีวะ เริ่มเศร้าไหมตอนนั้นอ่ะ เศร้าไหม เศร้าไหมเศร้าแล้วทำไงอ่ะ เปลี่ยนคนเห็นไหมเออเออฮะเพราะฉะนั้นไอ้อันเนี้ยเป็นข้อดีของน้องๆวัยรุ่น ก็คือรักใครแล้วทำเต็มที่แล้ว เขาไม่เห็นความรักเรา เราจะต้องเริ่มรักตัวเองถูกต้องไหม แล้ว move on เมื่อกี้ใครถามนะ move on นะคะ ต้องรักตัวเองต่อนะหนู แล้ว move on ไปหาคนที่เขารักเราโอเคนะ อย่าเศร้าสร้อยกับคนที่เราเอาสิ่งที่ดีให้เขาแล้ว เขาไม่เห็นความรักของเราโอเคนะ แค่นั้นเธอก็จะมีความสุข
รักคืออะไร